สวัสดีเดือนสิงหาคมค่ะ เดือนให้เต็มไปด้วยความรักและก็ความอบอุ่นของคุณแม่ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันและรายการ Robinson Life Channel กับแพตตี้นั่นเองค่ะ ว่าแต่คุณหาของขวัญให้กับผู้หญิงนะคะ คนที่คุณรักมากที่สุดได้หรือยัง ถ้ายังหาไม่ได้หรือว่ายังไม่ถูกใจแล้วก็ วันนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ กับการไปอัปเดตไอเทมสุดอินนะคะ กับแพตตี้นั่นเอง ซึ่งจะพาคุณนะคะไปหาของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณแม่ของคุณกันค่ะ ถ้าอยากจะรู้แล้วนะคะว่าของขวัญชิ้นนั้นเนี่ยเป็นอะไรมีอะไรบ้าง ดูดีแค่ไหน ถ้าใจร้อนแล้วก็ไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ไอเทมที่แพตตี้จะมาแนะนำคุณในวันนี้จะดียังไง ไปหาคำตอบกันเลยค่ะ ในช่วงของ Beauty Essential ค่ะแพตตี้จะพาคุณนะคะไปดูเซตของขวัญบำรุงผิวกันที่แบรนด์นี้เลย David Jones สำหรับคุณแม่ค่ะ ที่ David Jones Beauty ก็มี gift set บำรุงผิวที่เหมาะเป็นของขวัญในเทศกาลวันแม่มาให้เลือกหลากหลายกลิ่นด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน E Cocoa Butter และ Pomegranate ค่ะ
Sometime while lying in my bed.
ซึ่งภายในนะคะก็ประกอบไปด้วยครีมอาบน้ำครีมบำรุงผิวแล้วก็ใยขัดผิวค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยถูกบรรจุเอาไว้นะคะในกล่องสวยงามเป็นพิเศษสำหรับเทศกาลวันแม่นี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งคุณเองสามารถหาเลือกซื้อได้นะคะที่ David Jones Beauty Only at Robinson ค่ะ ช่วงต่อไปค่ะได้เวลาอัปเดตเทรนด์ประจำเดือนนี้กันแล้วค่ะ กับช่วงของ Women Style ค่ะ และสำหรับ Women Style ในเดือนนี้นะคะ มาในแบบของ เอฟ โอ เอฟ August Theme Mother Days Collection ค่ะ ซึ่งจะออกมาเป็นยังไงนั้นน่ะหรอ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จากที่ดูแล้วนะคะสำหรับ เอฟ โอ เอฟ August Theme Mother Days Collection เนี่ยนะคะ ดูเป็นลุคที่อ่อนหวานแล้วก็ดูสดใสค่ะ ซึ่งแพตตี้ว่านะน่าจะช่วยดึงความเป็น Feminine Look ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ซึ่งในคอลเลกชันนี้จะเน้นไปที่ผ้าชีฟองลายดอก พิมพ์ลายโทนสีชมพู เขียว off-white และเพิ่มความสดใสอ่อนหวานลงไป ด้วยการ mix and match ด้วยลูกไม้ที่ย้อมตามสีผ้า โดยนำเสนอออกมาใน pattern แบบ Maxi High Low ค่ะ โดยมีเสื้อชีฟองลายดอกแต่งลูกไม้ปก และมีกระโปรงชีฟองอัดพลีทที่ใส่คู่กับเสื้อแขนกุดแต่งลูกไม้ได้อย่างลงตัวทำให้ได้ลุคที่ดูเป็นสาวหวานที่มีไลฟ์สไตล์ชัดเจน แต่ถ้าอยากให้ดูเท่และมั่นแล้วก็ต้องใส่คู่กับ skinny jeans ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Limited Collection สำหรับงาน Fashion Week เป็นพิเศษ โดยได้นำเสนอผ้าตะข่ายสแปนเด็กเชิงลายดอกไม้สีเหลืองเขียวประกอบด้วย Maxi Dress ตัดต่อผ้ายืด Maxi Dress ตัวยาวผ่าข้างและกางเกงขาบาน ซึ่งใส่กับลูกไม้ซับในผ้าสตินทอง ให้ดูเป็นลุคสาวยุคใหม่ที่มั่นใจ แต่พริ้วไหวไปด้วยความอ่อนหวานของผู้หญิงที่ซ่อนอยู่ค่ะ โดยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะตกเทรนด์ในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนค่ะ น่ารักแบบนี้นะคะ จะซื้อใส่เองหรือว่าซื้อให้คุณแม่ แพตตี้ว่า work ค่ะ Must have for this month ในเดือนนี้ค่ะแพตตี้มีเทรนด์แฟชั่นนะคะที่รับรองว่าถ้าคุณมีไว้แล้วเนี่ย ไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนกับแบรนด์เรเน่ค่ะ เรเน่เป็นแฟชั่นสไตล์ feminine look ที่เอาใจสาวทันสมัยวัยทำงาน หรือคนรุ่นใหม่ที่รักอิสระ มีความมั่นใจ และมีไลฟ์สไตล์ที่สนุกสนานในแบบฉบับของตัวเองค่ะ โดยเสื้อผ้าของเรเน่นี้นอกจากจะสามารถใส่ทำงานได้แล้ว ก็ยังใส่ไปปาร์ตี้หลังเลิกงานได้อีกด้วยนะคะสำหรับคอลเลกชันในเดือนสิงหาคมนี้จะเน้นไปที่กลิ่นอายของลายดอกไม้ ลายกราฟิกสีสันจัดจ้านและ color blocking ค่ะ
Sometime while lying in my bed,
แหมเรียกได้ว่านะคะเป็นของขวัญนะคะที่น่าจะถูกใจคุณแม่ fashionista มาก ๆ เลยล่ะค่ะ และก่อนที่เรานะคะจะไปต่อกันกับช่วงของ Men Style ค่ะแพตตี้จะพาคุณนะคะไปดู International Runway กันเพื่อที่จะได้เป็นการสร้าง Inspiration ก็หาไอเดียเก๋ ๆ ในการซื้อของขวัญให้กับคุณแม่ของคุณค่ะ
Oh, I.
และสำหรับตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะไปอัปเดตเทรนด์สุดแรงสำหรับคุณผู้ชายกันแล้วค่ะ กับช่วงของ Men Style ซึ่งวันนี้เราจะไปดูที่แบรนด์ Ichion ค่ะ หนุ่มๆ ทั้งหลายสามารถแต่งตัวให้ดูเท่แบบมีสไตล์ได้ง่ายๆ ด้วยยีนส์ค่ะ โดยการ mix and match เสื้อยืดตัวในกับเสื้อเชิ้ตตัวเท่ พร้อมเลือกยีนส์ทรงถูกใจสักตัว เท่านี้ก็แต่งแต้มวันธรรมดาให้มีสีสันขึ้นได้อย่างน่าสนใจแล้วล่ะค่ะ ถ้าหนุ่มๆเลือกลุคนี้นะคะแพตตี้ว่าก็น่าจะเพิ่มสีสันให้กับเทศกาลวันแม่ของคุณได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ หรือใครนะคะอยากจะได้ไอเดียในการ mix and match เพิ่มเติมแล้วก็ Runway Inspiration รอคุณอยู่แล้วค่ะ และสำหรับช่วงของ Style for Kids ในเดือนนี้นะคะก็ต้อง in trend ต้อนรับเทศกาลวันแม่ด้วยเหมือนกันค่ะ กับเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จาก Pumpkin Pie และ Snap Boy คอลเลกชันนี้สำหรับเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะเป็นเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตและยีนส์ค่ะ ส่วนของเด็กผู้หญิงนั้นเนี่ย คอลเลกชันนี้จะเป็นเหมือนของผู้ใหญ่เลย เพราะว่าจะเน้นไปที่ลายดอกและลูกไม้แสนหวาน โดยใช้เทคนิคการปัก สกรีน และตัดต่อค่ะ ให้คุณพ่อเลือกชุดให้น้องๆใส่ในวันแม่นะคะแพตตี้ว่าน้องๆเนี่ยก็น่าจะได้ลุคที่น่ารักถูกใจคุณแม่เลยละค่ะ ส่วนคุณแม่คนไหนนะคะที่ชอบดื่มชาแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ กับช่วงของ Idea in Style ค่ะ สำหรับคุณแม่ของใครนะคะที่เป็น tea lover แล้วก็ช่วง Idea in Style นี้เนี่ยนะคะแพตตี้จะพาคุณนะคะไปหาไอเดียที่รับรองว่าคอชาตัวจริงจะต้องชอบอย่างแน่นอน กับการต้มน้ำแล้วก็เครื่องกรองชาเครื่องนี้ค่ะ กาต้มน้ำตัวนี้มีความจุทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร และมีช่องด้านข้างที่ทำให้สามารถสังเกตปริมาณน้ำได้อย่างเด่นชัด พร้อมไฟแสดงการทำงานวางอยู่บนฐานที่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศ กับระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อน้ำ โดยทำความร้อนจากแผ่นนำความร้อนแบบ stainless steel ค่ะ ส่วนตัวเหยือกชานั้นจะมีความจุ หนึ่งจุดสอง ลิตร พร้อมกับไส้กรองชาที่ผลิตจาก stainless steel โดยคุณสามารถเลือกใช้เฉพาะกาต้มน้ำ หรือทั้งกาต้มน้ำและถาดชาก็ได้ค่ะ จะซื้อเซตนี้นะคะเป็นของขวัญวันแม่เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะชงชารสกลมกล่อมเสิร์ฟพร้อมขนมอร่อยๆแพตตี้ว่าก็ได้เหมือนกันค่ะ ไอเดียนะคะสำหรับเทศกาลของขวัญสำหรับวันแม่มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยละค่ะที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันค่ะ เลือกกันได้เลยตามสไตล์ของแต่ละครอบครัว แล้วก็อย่าลืมนะคะทำตัวเป็นเด็กดีกันด้วย หอมคุณแม่ฟอดใหญ่ๆเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของแพตตี้แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ